วัสดีเด้อ เอฟซีทุกท่านทุกผู้ทุกคน สิมาแกงหน่อไม้สู่กินลูกหลานมื้อ แกงหน่อไม้สดลูกหลาน แกงหน่อไม้ใส่แมงจิหล่อนะคะ แมงจิหล่อกำลังผด ร้อย ผักสะแงงใส่ ผักสะแงง ผักหวาน แมงจิหล่อเราลงไป กำลังผดลูกหลานเอ้ย หอมคั่วคั่ว กลิ่นหอมเลย อันนี้ไม่ใช่อะไรนะลูก แมงจิหล่อนะคะ หมดเท่านั้นแล้วแซ่บลูกหลาน กว้างกว้างแล้วนะคะ หอมคุยคุยเลยนะคะ นี่ก็สุกแล้วลูกหลานเอ้ย แซ่บ โอ้ย เบิดเท่านั้นลูกหลาน อย่าบอกใครซะแล้ว ตวดตวดตวดเลย อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะทุกคน น้ำปลาร้าของพี่สาว ลูกสาวเพิ่นสั่งมา อันนี้คือของพี่ติ๋วเด้อทุกคนเด้อ สั่งซื้อได้ ขวดละ 50 บาท ขวดมันจะเป็นแบบนี้แหละครับทุกคน เนี่ย ใส่แกงอร่อยมากเลย ย่าลองแล้วค่ะ เบิดเท่านั้น อย่างนี้แหละทุกคน อย่างนี้แหละ ปรุงได้ดีฝีมือ โอ้ย ใส่แจ่วก็คัก แกง ที่แน่ๆ แกงใส่หน่อไม้ทุกคน โอ้ย อย่างนี้เลย โอ้ จวดๆ เด้อทุกคน ปลาร้าเนี่ย ซื้อได้อะไรได้ เดี๋ยวมื้อยากก็สิสั่งซื้อกับพี่สาวใหม่ทุกคนเอ้ย แซ่บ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  ที่แน่ๆ ใส่แกงหน่อไม้เรานี่ โอ้ย เบิดเท่านั้น กำลังกด สวัสดีทางการทาลูกหลานทุกคนทุกคน ลูกแก้วมากินข้าวกับแม่เด้อ แกงหน่อไม้นะลูกมื้อนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่แมงจิหล่อลูกหลาน อันนี้คือผัดหมู นี่คือนึ่งผัก มาลูกแก้ว ลูกเอ หนูนาย หนูนี่ หนูมา มา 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 หนูอึ่งทุกคู่ทุกคน พลาดมาก็มากินเด้อ แล้วก็พี่สาวที่น่ารักมากินแกงหน่อไม้กับน้องเด้อ แกงหน่อไม้ นึ่งผักวันนี้
ลาบหมู
จวดจวดจวดลูกหลาน กำลังร้อนๆ ไปหาพูดแหละ แกงหน่อไม้ใส่แมงจิหล่อ ทีนี้คนมันแซ่บ ปลาร้าดีเพราะ ปลาร้าของพี่ติ๋วเด้อทุกคน เพิ่นทำเอง อร่อยมาก ซีมแล้วซีมแน่ๆ ใส่แกงหน่อไม้ กระจำ คัก ปรุงได้ดี
น้ำปลาร้าปรุงรส
เออ น้ำปลาร้าปรุงรสไว้แล้ว เป็นน้ำปลาร้าสุก แต่ถ้าบ่สีมือก็ปรุงบ่อร่อยนะพ่อนะ ใส่แกงหน่อไม้แทบบ่ต้องปรุง แซ่บลูกหลาน เพราะว่าปรุงมาแล้ว <laughs> ไปหาหน่อไม้พู้น ปีนขึ้นเอา
ก็ไปลูกหลานลืม
ปีนขึ้นได้เพราะว่าได้อันหน่อมันซำนี้ว่า หักลงมา หัก ปัดมือมันไปจับอยู่อัน <laughs> ข้างล่าง
ถูกข้องเลย
โย พอมันหน่อข้างบนมันหักลงมา จับหงายท้องต่ำลงดี บ่เอาคลิปไปถ่าย หงายลงอันคลองเลย คน <laughs> ขึ้นมาแล้วก็ โอ้ย ขำขำ ถ้ามีคนมาเห็นจะทำยังไงเนาะ <laughs> นี่ ขึ้นไปอันหักหน่อไม้ข้างบนน่ะ
หน่อไม้มันขึ้นสูง
มันขึ้นสูง มันก็ว่า
เนี่ยไปกอเอา ไปซอยเอาเนาะ ไปซอยเอา
บ่ได้เอาน้ำไปซอยไง ขึ้น หักลง โยมก็ทั้งน้ำทั้งเป็นหัวหยอง <laughs> ตกน้ำทะเล อ้ำ
อยู่หิมสวนใกล้ๆ บ่อแหละลูกหลานเขาเจ้าปลูกไว้นำคลองแดนน้ำ หน่อไม้
งัวเงียขึ้นมาได้ โอ้ จะมีคนเห็นบ่เนาะ <laughs> ลุกได้จับหน่อไม้ปั๊บ เดินมา คันคนเห็นยังอายนะ <laughs> ขึ้นไปเอาหน่อไม้ตกนกอันต้นหน่อไม้
กินอย่างเนาะ ว่ามันลืมกินยา กินยา
กินยาตอนเช้าเหรอ
เขาเป็นเหนียวคักเหนียวเนี่ยเนาะ
ยังความดันบ่ได้วัด บ่ได้วัดมา 2 วันแล้ว
ที่ว่ามันก็จะบ่ใช่ คันมันนั่นผิดปกติมันก็ เขาก็รู้เอง อันคือผิดปกติของที่ว่าเบิ่งแม่นแบบสูง
มันสิเป็นวูบวาบวูบวาบ
ยาก มันก็บ่เป็นตาอยู่ หงุดหงิดนอนก็บ่หลับ มีเรื่องก็จะไอ้แจแน่ก็เป็นหงุดหงิด
ไม่ต้องคิดมาก ทำใจให้สบาย เราทำดีที่สุดแล้ววันนี้แหละ พรุ่งนี้ก็เธอว่ากันใหม่ น้ำเพาะนะข้างหลัง
เฮ็ดให้มันเน่าเนี่ย จวดไปน้ำไหลจวด
อะไรพ่อ แม่ลองกินแล้วเมื่อวานมันยังบ่เป็น
มันสิบ่เป็นไง มันสิเน่าไปแห้ง ใส่ข้าวหลายกว่า
ห่อปลาส้ม ห่อปลาส้มที่ปู่ทำไว้นะคุณ
ฟังเสียงรส
เป็นไงแล้วเปรี้ยว
โอ้ เค็มหน่อยนึง โอ้ ขึ้นพอแล้ว ที่มันออกรสชาติอย่างนี้ก็เพราะมันสุก <laughs> กับห่อเกลือมา <laughs> มันขับบุบลง เจ้าออกมา แต่ก็โอเค ทุกอย่าง แข็งปุ๊ก มันเดิม กูบ่ได้สับเนื้อ เอาเนื้อเป็นฝานเป็นตอน ขาดอะไรเอ่ย
เอ้า <coughs> อะไรนะพ่อ น้ำก็อยู่นี่ อะไร จะเอาผักสะแงงมากินเมี่ยงเหรอ
เอาจักหาดบ่ ก็ให้นี่มันจวดๆ หน่อยลูกหลาน หนาว
อ้าว
เนี่ย
โอ้ อันนี้ก็เผ็ดพอแฮงกันนะพ่อ
นะ เอาจักจวด
พริกเหรอ
เนี่ย
แซ่บๆ ลูกหลานเอ้ย ใส่แมงจีรอเข้าไป
รสชาติแบบพริกหน่อยมันก็หอมหิน กลุ่มกว้างเข้าไปเลย นี่แหละเขามันเยอะ
นี่ส้มปลาหมอนะคะทุกคน กินได้
เขาหน้าบ้านปุ๊บนี่
เดี๋ยวเราไปหามาเฮ็ดอีก สับแล้วเรามาเฮ็ดไว้ กินไว้ใส่ตู้ไว้กิน แซ่บแซ่บ ส้มปลา ตอนไปกินอยู่บ้านพี่น้อง
ต้องเฮ็ดมัน ข้าวมันสิสับละเอียดขึ้น ให้ลูกพริกกับ หอมจวด จวดหอดหู
กัดพริกหลอก็ใช่
เอาแล้ว
จวดดิ
สองหน่วยไล่เข้าไป ไล่ขึ้นแฮง ขึ้นแฮง ขึ้น
สองหน่วยไม่พอ เพิ่มสามอีกแล้ว
ต้องออกต้องบูบูบูเดียว เนาะ บูบูอะไรอีกแล้ว
เหนียว เราอุ่น 2 วันแล้วเนี่ย เป็นข้าวเย็น
นี่กินข้าวไว้
ข้าวเจ้าก็มีนะพ่อ
ครับ พูดถอยก่อน กินเผ็ดของหัดของหัด
ลาลูกลาหลาน ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ ลูกหลานเอฟซีทุกคน ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ เจอกับคุณย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน โอ้ย ขอบคุณมากๆจ้า